นี่ได้แต่เห็ดตับเต่าบาน บานเต็มที่ งามเลยเนาะ งามแฮง เขียวปึ๊ดเลยครับ ดอกใหญ่เนาะ แข็งเกเรอยู่ สวัสดีครับผม บ่ได้เจอกันหลายมื้อเด้อครับผม 2-3 มื้อ 4 มื้อแล้วพี่น้อง ช่วงนี้ฝนก็ตกแบบจั่งใดล่ะ แบบปล่อยๆเนาะ แต่ว่าทางอื่นนี่รู้สึกว่าฝนเขาจะหนักอยู่เด้อครับ ทางอุบลเพิ่นเนาะ ทางอุบล ทางอีสานตอนบนแหละ ว่าง่ายๆไปพี่น้อง ฝนรู้สึกว่าจะหนักเนาะ
จ้ะ
อันนี้อีสานตอนล่างฝนบ่ปานใดเด้อครับ ก็บ่ได้เจอกัน 2-3 มื้อเลยเด้อพี่น้อง ก็สวัสดีพี่น้องอีกครั้งเด้อครับผม
มาหาเห็ดค่ะพี่น้อง
คิดฮอดพี่น้องจนว่าแหละครับ แต่ว่าหากบ่มีเห็ดให้เก็บเนาะ เนี่ยมื้อนี้ก็มาเก็บเห็ดตับเต่ากันเด้อครับ เห็ดตับเต่าเขาก็น่าจะเพิ่งออกครับผม มันจะเพิ่งออกดอก
นี่ค่ะ
เห็ดตับเต่าดอกแรกแหกมาพี่น้อง
ออกเป็นบานหมดละ
ฝนใหม่ๆจังซี่ก็สิเป็นพวกเห็ดเผิ้งเนาะ เขาออกเนาะ เห็ดเผิ้งขมเนาะ
กำลังออก
นี่กำลังจุ่มๆอยู่นี่ ก็บ่ได้เข้ามาหลายมื้อเด้อพี่น้อง ป่านี่
ลองมาหาแวะเลาะเบิ่งก็
บ่ได้ เห็นมันแห้งมันแล้งอะ พวกก็เลยบ่ได้เข้ามาครับ
บ่ทันออกหลายเด้
บ่ทันออกหลาย
กำลังออก
ปกติหม่องนี้เขาจะออกหลายอยู่
เพราะว่ากำลังฝน
ฝนเพิ่งตกเด้อพี่น้อง ตกแบบฝนตกเป็นแห้งๆ เข้าใจความหมายบ่ครับ ฝนตกเป็นแห้งๆ เห็ดปวกตาบพี่น้อง สองดอกเด้เนาะ สองสามดอก
ปวกตาบพี่น้อง
นี่ดอกงาม
ตำป่นเลยนี่
โอ้ เสียงโพดเทียมมาแล้ว ทางอื่นเขาตกจนน้ำล้นไฮ่นา เบิ่งนำข่าวนำเฟซเนาะ ทางเจ้าของยังตกพอหญ้างามอยู่เลย
เมื่อคืนก็ตกเบิดคืนนะพี่น้องตกบ่แฮง
ตกเบิดคืน ตกค่อยๆ
ตกรินๆ ตกนี่บ่ได้
ฝนริน เสียงเครื่องบิน พี่น้องได้ยินเสียงเครื่องบินบ่เนาะพี่น้อง ฝนเทียมเด้อครับ แถวนี้เฮ็ดฝนเทียมดุ แต่ว่าบ่ตก ตับเต่านะครับ ดอกงามๆ เลยครับ เฮ็ดหยัง ข้าวแป้ง ตับเต่า
บ่มีหมู่เลย
บ่ สองดอก ดอกหนึ่งเน่า
กำลังเริ่ม
กำลังสิออก
กำลังเริ่ม
ข้าวแป้ง เห็ดน้ำแป้งพี่น้อง เห็ดถ่านครับพี่น้อง หมาป่า
อุ้ย หมามาได้ทางใด
หมาไผคือบ่ย้านคน
แสดงว่าเจ้าของเขาอยู่นี่
เจ้าของอยู่นำหมู่นี่นะ บ่ยายเลี้ยงกับยายเขมรแหละ
นี่เห็ดถ่านเด้อพี่น้อง นึ่งเด้อค่ะ จ้ำแจ่ว ส้มๆ อันนี้เขาอยู่นำแดดได้นี่
ถืกแดด ถืกแดดคักก็เลยดำ เอ๊ะ มันก็แปลกเนาะ คนด้วยกันได้ถืกแดดคักก็ดำคือกัน
สมกับเห็ดถ่านเนาะพี่น้องเบิ่งเนาะ ทับปื้อๆ หมดนี่ตัวเจ็บเลย
หมดนี่หมดตอดด้วยนี่ ตอด เป็นภาษาละอีสานนะครับ แปลว่ากัด <laughs> ตอด ผู้ลางคนสิบ่รู้อะไรตอด ที่นี่เห็ดถ่าน
อะไรตอด
อะไรน้อ บ่าวเชือดตอดอยู่วะนี่
ไหน
แหน่ โอ้ ว่าแต่เห็ด
ตาลาย
ตาลาย บ่ได้เก็บหลายมื้อ เห็นหยังก็แนมเป็นเห็ดเบิดพี่น้องเอ้ย เห็ดโดนฝน สิบ่ค่อยงามปานใดเด้อพี่น้อง
ฝนลงเช้าเด้อนี่เนาะ
ปีนี้ป่าอยู่บ้านเห็ดออกบ่ค่อยหลายปานใดเด้อครับ
ฝนบ่ค่อยดี
ฝนบ่ค่อยดี ถ้าฝนดีก็น่าจะออกหลายอยู่ดอกพี่น้อง ฝนบ่ดี บรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนเด้อพี่น้องมื้อนี้ ฝนก็ตกลงมาอยู่เด้อครับ ตอนที่สิออกจากเขาออกป่ามานี่ ตกไปปล่อยอยู่ครับ เห็ดไข่พี่น้อง
ใช่
นี่เด้นี่
ไม้ทับ
เพิ่นไม้ทับดอกเขาเกิดใต้ไม้
ไม้มันหักมาใส่
แม่นบ่
เออนี่คุณหมอน
เออ
ว้าย
ปวก
ปวกเจาะเอาได้
ปวกรับประทาน
เออ บ่ได้ดอกพี่น้องเบิ่ง
เอาบ่ได้ปวกเจาะเบิดเลย
เอาเป็นเสือไป
ดอกใหญ่อยู่เด้เนาะปวกเจาะเนาะ
ดอกเดียวบ่
ดอกเดียว ฝนตกเป็นช่วงๆเด้อพี่น้องตกๆหยุดๆครับตกบ่ค่อยแห้งปานใด โพนนี้มีดอกเดียว ฝนตกมาอีกแล้วเด้อครับ ตกบ่แห้งครับตกลิ่นๆ ตับเต่า
บ้านบ่เวอร์เลยนะ
บานเต็มที่ อื้อดอกงามเลยเนาะ
เออบ่ทันเฒ่าเด้อพี่น้อง
หมองละดอกสองดอกเด้อครับ
ต้องใส่กระลังออก
เห็ดมันออกรอบนี้บ่หลายฝนมันบ่ค่อยปานใด แต่บ่นี้เฮามาเก็บบ่เคยเห็นจักเทื่อเลยเนาะ ได้สองดอกพี่น้อง ตับเต่าพี่น้องอู้ดอกใหญ่เลยครับ นี่บ่เหลือบลาน เฮ็ดได้น้ำดอกงามเนาะ ดอกใหญ่ ดอกใหญ่ครับ
พี่น้อง งาม
สตาร์ทของฤดูกาลก็เก็บเห็ดตับเต่าแล้วเด้อพี่น้อง นี่ได้แต่เห็ด
ดอกงามๆเลยพี่น้อง
ตับเต่าบานนะครับ
เนื้อแน่นๆเลย
ดอกบานแต่บ่ทันแก่นะครับพอดีพอกินได้อยู่
ดิ
ทางในกัน ตับเต่าเป็นเห็ดตับเต่าธรรมชาติเด้อครับ อีกสองดอก
ดุดดุด
กำลังจุบจุ่ม
กำลังงาม ตัวนี้นะ
เอาบ่
โอ้พี่น้อง
เห็ดไข่กลางเดินเลยครับ
ข้างทางเลยค่ะนี่
จูมผมเลย
เพิ่งรู้ท่านมีคนมาหาเนาะ
โอ้ ดอกงามเลยครับ
งามค่ะ
เห็ดไข่เห็ดไข่
เห็ดไข่เหรอ
เห็ดไข่ไม่ถึงเห็ดผู้ใด จูมโอ้ เวลาแรงก็แรงโดดโดนพี่น้องเลยแดงเป็น เกือบครึ่งเดือนเป็นเดือนพุ่นแหละ เวลาตกก็ตกมาบ่พอสิเป็นยังไงหรอกครับ
เห็ดเขาไข่พี่น้อง ถูกฝนเลยนะ
ฝนสิบ่ค่อยงามนะครับ
แปลน
สิเป็นเละๆเละๆเนาะบ่คือเห็ดแรงๆ
นี่คือมดมือ
แล้วก็ตกอีกแล้วนี่ แค่หน่อย
ไข่ อู้งามเตะ
เห็ดไข่งามๆเลย
ป้าดพี่น้อง
สองดอกนะ นี่กันดอก
ปวกเจาะ
ปวกเจาะขา ปวกนี่เจาะได้ซุอย่างเนาะ เจาะเห็ด เจาะต้นไม้ เจาะฮอดเฮือนคนอยู่หน้าเลย เห็ดไข่ก็สิพอป่นอยู่เด้อครับพี่น้อง
หมานอยู่มัน พี่น้อง
ดอกใหญ่ครับ แข็งเกเรอยู่เด้อพี่น้อง
แข็งอยู่ วันนี้ปีงป่นเลย
ปีงป่น
ถืกฝน ดีตัวบ่เปื่อยเนาะ
มื้อนี้ไปหาข้าวเหนียวมานึ่งกันเฮาเนาะ นึ่งข้าวเหนียวกินกับป่นเห็ดไข่พี่น้อง ป่นเห็ดไข่กับผัดเห็ดตับเต่า ว้า อาหารป่าเลยครับ
จูมเห็ดไข่เด้อพี่น้อง
ตัวนี้จูมคือเป็นรังแตกๆเนาะ เพราะว่าฝนมันเพิ่งตก
ก่อนเขาสิเกิดก่อนฝน
เขาออกก่อนฝน
ฝนมันคืนเองเนาะ
กระปุกกือ
จูมเห็ดไข่
นอนเฝ้าเลยพี่น้อง
ออกนำตีนโพน อู้ นี่ดิ
เอ้ย
เขียวงามเลย
อู้ เขียวปืดเลยตัวนี้นะ งามแฮงเนาะ หลังเขียว ตัวนี้งามแฮงเนาะ เขียวปืดเลยครับ เสน่ห์ของเห็ดไข่ครับ สีเขียวอมขาว ขาวอมเขียว
เขาเอิ้นเห็ดตะไคร้พี่น้อง แน่นอน งาม มันจะเป็นไข่ค่ะ
มันจะมีเห็ดตะไคร้หมู่หนึ่งเนาะ หมู่นั้นเขียวๆคือกันเลย เขียวอ่อนๆ แต่ว่าขาเขาสิบ่ค่อยแน่นคือเห็ดไข่ตัวนี้ครับ มื้อนี้ก็ได้พอกินพอแกงอยู่เด้อพี่น้อง เห็ดไข่ก็ได้แน่อยู่ ได้พอได้ป่นได้แจ่วอยู่
ว่าแต่สิบ่หมาน
ว่าแต่สิบ่ได้ก็เพิ่งได้ออกมานะครับ เพราะว่ามันแล้งอะโพด ฝนตกก็เลยออกมาเบิ่งหาเบิ่ง
ฝนกำลังตกเบิ่งคืนนี่พี่น้อง
มันที่จริงป่าก็มีหลายอยู่ดอกพี่น้อง แต่ว่าเห็ดมันบ่ออกเนาะ ผมก็อยากเก็บมื้อนี้จักสามรอบเลยพี่น้อง แต่ว่าเห็ดมันบ่ออกก็เลย
เสีย
ก็ได้ส่ำนี้ เอาเสียมมานำเพื่อเจอหน่อไม้ครับ
ตอนแรกว่าสิมาสับหน่อไม้แหละค่ะพี่น้อง
ตั้งใจจะมาสับหน่อไม้
จ้ะ วันนี้ก็เลยมาเลาะเบิ่งเห็ดก่อน พอเห็ดก็เลยเก็บเห็ดเลยค่ะ หน่อไม้ก็บ่ได้สับ
หน่อไม้ก็เลยบ่สับ ถ้าหาก็จะมีอยู่ดอกครับ หน่อไม้ก็ได้
จ้ะ เดี๋ยวรอบหน้าพุ่นเลยเนาะ
รอบหน้า หน่อไม้ เดี๋ยวมื้อหน้าเจอกันใหม่เด้อครับ มื้อหลัง มื้ออื่น มื้อฮื้อ ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามและชมด้วยครับ ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ให้ คลิปหน้าเจอกันใหม่เด้อครับผม สำหรับคลิปนี้ลาพี่ลาน้องก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คลิปหน้าก็สิเจอกันนำป่าแถวๆบ้านนี่แหละพี่น้อง เขตอำเภอสตึก จังหวัดบุรีรัมย์ บางทีก็สิไปเขตอำเภอกระสังเด้อครับผม
ถ้าเห็ดออก
ถ้าเห็ดออกเด้อครับ พาพี่น้องเข้าบ้านครับ